ท่ามกลางความพยายามของทั่วโลกในการคลายความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลาง สงครามรัสเซียยูเครนก็เดินหน้าเข้าสู่วันที่ 651 แล้วนะครับ แล้วก็ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ขณะที่ความไม่ลงรอยกันทางการเมืองระหว่างพรรครีพับลิกันกับพรรคเดโมแครตก็อาจจะส่งแรงกระเพื่อมต่อการให้ความช่วยเหลือและนำไปสู่ความพ่ายแพ้ของยูเครนได้ครับ ยูเครนได้เปิดปฏิบัติการโจมตีโต้กลับเพื่อทวงคืนดินแดนตั้งแต่ช่วงต้นปีนี้นะครับ แต่ยังคงไม่สามารถบุกฝ่าแนวป้องกันของรัสเซียในพื้นที่ต่างๆได้สำเร็จ ความไม่แน่นอนของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่เข้าสู่วันที่ 651 สะท้อนให้เห็นชัดเจนจากท่าทีของหัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดียูเครน อังเดร เยอร์มักระบุว่ายูเครนสุ่มเสี่ยงที่จะพ่ายแพ้สงครามให้รัสเซียได้ถ้าสหรัฐส่งมอบความช่วยเหลือทางการทหารให้ยูเครนล่าช้า การส่งสัญญาณจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลยูเครนเกิดขึ้นหลังจากทำเนียบขาวระบุว่างบประมาณช่วยเหลือยูเครนกำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นปีนี้
A vote against supplemental funding for Ukraine will hurt Ukraine and help Russia.
For attacks.
It will hurt democracy and help dictators. And we think that that is not the right lesson of history and that every member, Democrat and Republican, should vote to support this.
ปฏิบัติการทางทหารของยูเครนกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่นะครับ เพราะรัฐบาลยูเครนจะขาดดุลงบประมาณ 43,000 ล้านดอลลาร์ในปีหน้า และความล่าช้าของสหรัฐในการสนับสนุนความช่วยเหลือทางการทหาร จะยิ่งทำให้ยูเครนประสบความยากลำบากในการรักษาตำแหน่งการสู้รบเดิมเอาไว้ เยอร์มักเดินทางไปกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐมีกำหนดที่จะเดินทางไปในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เพื่อกดดันให้นักการเมืองอเมริกันตัดสินใจให้ความช่วยเหลือชุดใหม่ครับ ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ร้องขอให้สภาคองเกรสอนุมัติเงิน 106,000 ล้านดอลลาร์ให้ยูเครน อิสราเอลและเงินดูแลความปลอดภัยตามพรมแดน ด้านสมาชิกพรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรไม่เห็นด้วยนะครับ ปฏิเสธการอนุมัติเงินก้อนนี้ทำให้การส่งมอบความช่วยเหลือให้ยูเครนยังไม่มีความคืบหน้า โดยไมค์ จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรครีพับลิกันก็ยังเพิกเฉยต่อคำร้องขอของสภา คำร้องขอให้สภาคองเกรสไฟเขียวเงินช่วยเหลือจำนวนหลายหมื่นล้านครับ เนื่องจากรัฐบาลสหรัฐยังไม่สามารถคลายความกังวลในประเด็นต่างๆ ทั้งการขาดยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนในยูเครน และการขาดแนวทางแก้ปัญหา โดยพรรครีพับลิกันกำลังส่งสัญญาณไปถึงพันธมิตรอื่นๆในทวีปยุโรป ให้หันมาอัดฉีดเงินช่วยเหลือและอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ยูเครนมากขึ้นกว่าเดิม นับตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว สหรัฐได้อนุมัติเงินช่วยเหลือให้ยูเครน 110,000 ล้านดอลลาร์ครับ ด้านผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาจากพรรคเดโมแครต ส่งสัญญาณว่าจะยอมให้ปรับเปลี่ยนนโยบายเกี่ยวกับพรมแดนแลกเปลี่ยนกับการผลักดันงบประมาณก้อนใหม่ให้ประสบความสำเร็จด้วยครับ
Let's remember here, it was the Republicans who put border on the table. We did not. They have a responsibility if they believe border should be part of Ukraine, which is so vital to our country. Let them propose an amendment that can get 60 votes.
แล้วชาติอื่นๆในยุโรปมีท่าทีอย่างไร นายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานแห่งฮังการีก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นที่จะเข้ามาขัดขวางทุกวิถีทางไม่ให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกใหม่ของสหภาพยุ
Nekem mély meggyőződésem, hogy a brüsszeli Európa modellre nekünk
โรปนะครับ
nemet kell mondanunk.
แม้ว่ายูเครนจะพยายามแก้ปัญหาการทุจริต
Új lendület, európai mértékkel az előttünk álló hónapokban
จำกัดอิทธิพลของชนชั้นนำ สร้างความโปร่งใสให้ระบบยุติธรรมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆครับ
egészen az európai választásokig súlyos politikai küzdelmek várnak ránk.
อาจจะ เรียกว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงของการเมืองยุโรปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทำให้สงครามในยูเครนเผชิญกับความไม่แน่นอนมากขึ้นไปอีกขั้นนะครับโรเบิร์ตฟิโกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของสโลวักก็ย้ำจุดยืนไม่ส่งอาวุธให้ยูเครนอีกต่อไปหลังจากเขาคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ
Tento konflikt je zamrznutý, tento konflikt je v stave, že môže byť do roku 2029 až 30.
ส่วนเนเธอร์แลนด์ภายใต้การนำของเคทวิลเดอร์สน่าจะเปลี่ยนไปเช่นกันนะครับหลังจากพรรคการเมืองขวาจัดคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งทั่วไป ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ได้ให้คำมั่นเดินหน้าช่วยยูเครนต่อไปท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการปรับ เปลี่ยนท่าทีของรัฐบาลชุดใหม่
Напередодні Білий дім звернувся до
หลังจากดมิโท รคูเลบารัฐมนตรีต่าง
I'm glad to say.
Our partners understand that what is at stake in Ukraine is much, much bigger than just the future of Ukraine.
ประเทศยูเครนได้ ขอให้ ชาติตะวันตกเดินหน้าให้ความช่วย เหลือยูเครน ในการ รับมือกับการรุกรานของรัสเซียต่อไปด้วยครับ
And therefore, I do not anticipate.